สบายดีป้าลุง กะสบายดี FC ทุกท่านเนาะ สบายดี FC ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับช่องของบ่าวต้าอีกแล้วเนาะ
สบายดีป้าลุง
เฮาสิมาเอาหยังสาวมิวมื้อนี้
มาเอาหมากขาม
มาเอาหมากขาม
แม่น
สิขึ้นได้บ่นี่ ขามป่าบัวไลเนาะเด้
ขึ้นบ่ได้ ป๊าด หมากขามหน่วยใหญ่เนาะ
หมากขามมีแต่หน่วยใหญ่ๆ โค้งๆ เลยป้าลุงเอ้ย อ่ะ ขึ้นก่อน
ขึ้นบ่ได้
ได้
ขึ้นบ่เป็น บ่เคยขึ้นต้นไม้
ลองเบิ่งดูนะ
บ่าวต้า ขึ้นได้บ่าวต้า
บ่าวต้าสิซอยเพิ่นขึ้นนะป้าลุงว่ะ
ขึ้นต้นไม้จักเทื่อป้าลุง
สบายดีป้าลุงอีกครั้งเนาะ บ่าวต้าขึ้นมาฮอดเทิงแล้วป้าลุง สาวมิวขึ้นนำ
<laughs> บ่าวต้านะป้าลุงเอ้ย <laughs> หมู่ขึ้นบ่ได้กะให้หมู่ขึ้นนำ
หาเบิ่งหมากที่ใหญ่ๆ โค้งๆ เลยเนาะ บ่าวต้าเห็นแล้วหมากใหญ่ๆ ทางนั้นก็มี
ขึ้นต้นไม้ครั้งแรกของสาวมิวป้าลุง บ่กล้าแนมเบิ่งฮอดอันตะล่าง บ่กล้า
สิบ่มีแตนบ่
ย้าน สาวมิวบ่เคยขึ้นต้นไม้จักเทื่อเนาะ อยู่บ้านกะสาวมิวบ่ได้ขึ้นจักเทื่อหั้นนะ บ่เคยขึ้น โอ้ บ่าวต้าขึ้นไปแล้วพุ้น เสียว แน่ บ่ได้แนมเบิ่งฮอดตะล่างป้าลุง ทางลุ่มหั้นนะ ย้าน เสียว
แนมเห็นเบิด
แนมเห็นเบิดพุ้นน่ะ ว่าสาวมิวสิบ่ขึ้นต้นไม้นะเนาะ ตอนสาวมิวอันอายุ 10 ปีป้าลุง สาวมิวสิเว้าให้ฟัง <laughs> สาวมิวก็บ่เคยเว้าให้บ่าวต้าฟังจักเทื่อ บ่เคยเว้าให้ฟัง สาวมิวไปขึ้นต้นหมากสีดาป้าลุง สาวมิวไปขึ้นต้นหมากสีดา <laughs> ขึ้นไปแล้วเนาะ สิยื้อเอาหมากมัน <laughs> ง่ามันหักป้าลุงเอ้ย ง่ามันหักเพราะว่าตกอยู่ขี้ดินพุ้น บักสูงๆ หนึ่ง สาวมิวเลยบ่ขึ้นต้นไม้เลยแต่นั้นต่อมา หาก็มาขึ้นนี่แหละ บ่เคยขึ้นจักเทื่อ <laughs> ขึ้นก็บ่กล้าแนมเบิ่ง ย้าน ขนาดบ่สูงเด้นี่ หันขึ้นสูงคือบ่าวต้านี่ ว้าย
บ่าวต้าชินแล้ว
ชินแล้วบ่าวต้า ขึ้นเอาอันขี้ซี่ตะกี้บ่าวต้า
สุดยอดเลย ขึ้นขี้ซี่ตะกี้
ขึ้นเอาขี้ซี่ ขึ้นเอากะปอมพุ้นน่ะ กะปอมอยู่ไสบ่ได้ยังเด้นี่ป้าลุงเอ้ย
กิ้งก่านี่
โอ้ บรรยากาศโคตรดีเลยป้าลุงเอ้ย โอ้ ใช่ว่าบ่าวต้าวะ
มื้อหน้าบ่าวต้าสิก้อยแจ่วมากินอยู่กก
ใช่บ่าวต้า อันนั้นคือบ่เห็น เสนอโตดู ຢູ່ໃສ?
ผู้สาว ผู้สาว ข้อยนั่งคอยเจ้าอยู่เด้
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ບ່າວຕ້ານະປ້າລຸງ ເຫັນບໍ່?
มีใจก็ไลน์มาเด้อผู้สาวเอ้ย
ພຸ້ນ ມີໃຈກໍໄລມາແດ່ເດີວ່າຊັ້ນ.
เลือกทักเฟซมาก็ได้
<laughs>
ทักไลน์ ไลน์บ่ทันละตั้ง
ທັກມາໂລດ ເມຍໃຈດີບໍ່?
ทักมาโลด เมียใจดี
ໃຈດີດີ.
ขอโทษเด้อ อ้ายมีเมียน้อย อยากมีเมียน้อยจัง เมียน้อยไม่ใช่เมียเยอะ เมียน้อยก็เขาบอกว่าเมียน้อย
ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່ ບ່າວຕ້າ?
มีเมียเยอะ
ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່?
หลายเติบ
ພຸ້ນປ້າລຸງ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ປ້າລຸງ ຄົວກໆຢູ່ພຸ້ນ.
ลุยอย่างเดียวป้าลุงเอ้ย
ລຸຍຢ່າງດຽວຊັ້ນ.
เพื่อเธอฉันทำได้
ວ້າຍ
บ่าวต้าสิแล่นลงป่าเขาลง
ວ້າຍ ບ່າວຕ້າຢ່ານະ น่ากลัวนะบ่าวต้า
ພໍແລ້ວປ້າລຸງ.
ປະ
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ມາຮອດປ້າລຸງ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ຮະ ນີ້ມະຂາມຈຽງແລ້ວ ຕອນນີ້ຢາກອ່ອນໆນັ້ນ ນີ້ແກ່ເຕີບແລ້ວປ້າລຸງ.
ເບິ່ງດູ
ໃສ່ເບິ່ງ ມະຂາມນີ້ໜ່ວຍໃຫຍ່ປ້າລຸງເອີຍ. ນີ້ ປ້າ ມະຂາມຫັ້ນນະ ນີ້ປ້າລຸງ ຂາມໜ່ວຍໂຕໆໄປເລີຍ. ປ້າ ເບິ່ງແດ່ປ້າລຸງ.
ອືຫື
ປາດເດີ ໄປ ໃຫ້ແມ່ຕ້າກ້ອຍແຈ່ວຖ້າຢູ່ເຮືອນນະປ້າລຸງ.
ໄປ
ເດັດ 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 ແນ່ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວປ້າລຸງ.
ໄປເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມີຜູ້ມາຈອງລູກສາວເລີຍ.
ນີ້ ປາດ ຈວດຈາດຂະໜາດເລີຍນະ.
ຊອຍຈຸ ຊອຍຈຸ.
ແມ່ນ ປາດ ກິນສົ້ມມະຂາມປ້າລຸງເລີຍ ມີແຕ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆເນາະ ປາດ.
ຈ້າ ເຫັນກໍນ້ຳລາຍແຕກເລີຍ.
ນີ້
ມາເດີ ມາເດີປ້າ.
ມາ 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 ມາປ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ກິນສົ້ມມະຂາມນ້ອຍເດີ.
ສັ່ນຂົນໄປເລີຍເນາະ.
ເປັນແນວໃດຄືສັ່ນຂົນ?
ນີ້
ຄຸຍຍົວໆວ່າຊັ້ນ.
ຄຸຍຍົວໆແລ້ວປ້າລຸງ. ມະຂາມໄດ້ມີແຕ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ປ້າ.
ມາເດີພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ເດີ.
ມາເດີພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ ກິນສົ້ມມະຂາມ.
ສົ້ມມະຂາມເດີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອີ ປາດ
ສະບາຍດີໄດ້.
FC.
ปาด
ไม่ซอย
ไม่อยาก
คู้ยต่อนปลาแดกพี่น้อง
ให้เอาหมากขามให้ไปป่นใส่ปาก ลูกหลานนี่
กินส้มหมากขามกันเด้อป้าลุงเอ้ย
ใส่เสื้อคลุมเลย เฒ่าเลยเด้นี่
นี่เฒ่าเว้ย
บ่าวต้าก็อดใจบ่ไหวแล้วป้าลุงเอ้ย
มาเด้อป้าลุง
น้ำลายแตกเลยเห็นเลย
กินส้มนำกันเด้อป้าลุงเด้อ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ พี่หมูทางเมืองไทยนำเด้อ คุณตา คุณยายนำเด้อ
เกิดเป็นปีนี้พี่น้อง หากันสิกินหมากขาม
คุณแม่ทางเมืองไทย มาเด้อ มาเด้
อ ปลาแดกว่าให้แม่ต้าซอย แม่ต้าบ่ได้ซอยซ้ำ
อย่าไปซอย มันบ่มีต่อนคู้ย คู้ยเป็นโตไปเลย
คู้ยต่อนปลาแดกป้าลุง
คู้ยเป็นต่อนเป็นต่อนน้อยๆนะป้าลุง
โตเลย
พอดีแซ่บ
อุ้ย หนาวแตกเด้ผม
ให้น้องปาร์ตี้เป็นตากล้องให้เนาะ
ไปมาขายหวย
โอ้ย
จวดจาดเลยป้าลุง
ให้มาทันกิน มันจะกินข้าวแซ่บ มันจะกินข้าวแซ่บ
บ่เป็นหยัง
เอาข้าวมากินที่นี่ก็ได้
คู้ยต่อนปลาแดกแล้วป้าลุง
เอากระปุกกะปิ
ไม่ยังกินค่ะ มันก็ดีแล้ว มันกินกับกบ
หนูน้อยก็อยาก หนูน้อยก็อยาก
ปุกกะปี ปุกหน่อย
บ่กินแกงหน่อไม้ค่ะ
นั่นในน่ะเด้อ นั่นในเข่ง
โดน
มันป่นซั่น
กัดขวดเลย
ต้ากินบ่ได้สั่นคนบาดนั้น
ชื่นนอนเลยป้าลุงเอ้ย
น้องมีสิเฮ็ดคำเดียวเลยป้าลุง
บ่ได้
มันอยู่อะ
ส้มจวดจาด
เขาบอกอ้ายลงไปคือบ่ไปยามเอาปลาดุกนะอ้าย
มันไปเบิ่งคืนนี่มันบ่เห็น ป้านี่คือแต่เช้าวานนี้ น้อยไปเห็นน่ะ ปลาดุก
ป้าสุดโต่งสุดดีเขาว่าให้เอาโลด คันว่าเอาไว้นี่ซะก่อน บัดมาน่ะมันกลับเด้
บักต้าไปคืนนี่บ่เห็น
ว่าพี่น้องว่า
น่าน่ะ
จ่ายเอง
มาแม่ลุง
เอามาจับ
สุดยอด ได้จักร้อยแล้วต่อข้าวเจ้า
ซักข้าวไงตัว
มันก็จะ
มันเด่นน่ะ เราก็ได้หลายเติบเด้ ผู้จัดการ
พี่เจ้ามา
ลองกินเหมือนกับกะปิกันไหม
พี่ชอบ ได้กินส้ม จวดจาดไปเลย
น
มเบิด
นมตก
นมหมด นมหมด มาเด้อ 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 มา ลองมากินกับกะปิก่อน โอ้ย
คำโตๆ มาเลยป้ลุง ปาเด้อ อ้อย อ้อย
ไปนั่งทางพุ้น กระตูดมานี่
เอ้า อีอ้อยไปนั่งปินหลังยังทางนี้นี่
นั่งปินหลังใส่กล้อง
บ่
ปินหน้าใส่กล้องแต่ว่า
เอาสิเห็นตูด
นะ กระโตกมันมอง
เห็นตูดนะ
เห็น
เออ ยับเข้ามาทางพี้
ยับเข้ามา
ทั้งนั่งทั้งนั้น
จวดจาดเลย
จวดจาดอยู่ตรงวินน่ะ ตูดไปตูดมา
เอาก็จักสองสามคำ เอามาหลายบ่ได้ แพ้หยังนี่ บ่แม่นแพ้ได้ชงเชื่อ
แซ่บ เฮ็ดได้เลย
จวดจาดขนาดเลย
เห็นกะปิอยากกินข้าวปุ้นนะ
สบายดีป้าลุง
ใส่ป้าลุง ใส่มีแต่
มันจะเอิ้น
มานี่ก็บ่าวต้าขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะป้าลุง คลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สบายดี
สบายดี
ช่องน้องเม็ดป้าลุง สบายดี